Buddhapūjā mahātejavanto, dhammapūjā mahāpañño, saṅghapūjā mahābhogavaṃ, tilokanāthaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. ข้าพเจ้าขอบูชาพวงมาลัยแด่องค์พระรัตนตรัย ข้าพเจ้าขอบูชา ซึ่งผลไม้และน้ำบริสุทธิ์นี้แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา องค์พระศิวลี องค์พระสังกัจจายนะ องค์พระอุปคุตเศรษฐีทั้งเก้า ข้าพเจ้าขอบูชาท่านแม่สุชาตา ท่านพญพราหมณ์ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร องค์ท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา คุณแม่บุญเรือง ตรงบุญเติม ด้วยเสียงเกล้า สาธุ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปูเชมิ ขอการสักการะบูชาของข้าพเจ้าจงนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā pūjemi. Buddhagāravatā dhammagāravatā saṅghagāravatā tilokanāthaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าขอบูชาดอกประทุมสามสี แด่องค์พระรัตนตรัย อันมีพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ข้าพเจ้าขอบูชาแด่บุพการีอันมีมารดาบิดา ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาองค์พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์